พุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ สังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ตาติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ตาติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ตาติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานังปรมังสุขัง
สุภมัสดุ พระพุทธศาสนายุกาลจำเดิมนับแต่องค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานร่วงแล้วจนถึงปีนี้เป็นปีพระพุทธศักราช 2555 พระวัสสา นับตั้งแต่มหาพุทธปรินิพพานตรงกับปีมหาพุทธชยันตี 2600 พระวัสสาขอเวไนยสัตว์ทั้งหลายพึงกำหนดนับรับรู้ไว้ด้วยประการฉนี้
รายการนี้เป็นรายการสนทนาธรรมตามพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ ดำเนินรายการโดยนามรูปสิริพรวงชัยหรือในช่างแมวนะคะ ในช่างก็มาพบท่านผู้ฟังอีกตามเคยนะคะก่อนอื่นในช่างก็ต้องขออนุโมทนาท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะที่กำลังรับฟังรายการสนทนาธรรมตามพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์นี้นะคะ วันนี้นายช่างก็นิมนต์ พันเต มาร่วมรายการสองท่านคือนะคะ ท่านพันเตยานะพลโพธินะคะและท่านพันเตทิตะธนโพธินะคะ กราบนมัสการค่ะ วันนี้ คงจะต้อง สนทนากันเรื่องเกี่ยวกับพระไตรปิฎกเนี่ยนะคะ ว่ามีความลึกซึ้งอย่างไร นะคะ มี รายละเอียดอย่างไรนะคะซึ่งอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยในช่างก็เคยออกรายการมาครั้งหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่า ได้นิมนต์พันเตมานะคะเพราะการฟังซ้ำฟังบ่อยๆนะคะเราก็ได้อานิสงส์ของการฟังธรรมเราก็จะได้รู้5ประการตามที่ในช่างก็เคย บอกท่านผู้ฟังแล้วนะคะ กราบนมัสการพันเต นิมนต์เลยค่ะ
เจริญพรโยมในช่างแมวและก็โยมญาติโยมที่ ฟังอยู่ทางบ้าน วันนี้ก็จะมาคุยกันจะมาให้ความรู้ จะเป็นเรื่องของ ว่าทำไมเราต้องรู้ว่าพุทธองค์สอนอะไรเพื่ออะไร ก็เพื่อว่าเราจะได้ใช้ชีวิตเนี่ยอย่างถูกต้องนั่นเองว่าเกิดเป็นคนเนี่ยมันมีอะไรบ้างเราไม่ค่อยรู้ว่าพุทธองค์สอนอะไรกันเราจะรู้แค่ว่า สิ่งที่เราเกิดมาเรารู้ก็รู้ความรู้ทางโลกนั่นเองว่ารู้เรื่องการทำงานรู้เรื่องความรู้ทางวิทยาศาสตร์รู้เรื่องต่างๆที่อยู่ในโลกเราจากสิ่งที่คนเขาคิดขึ้นมาได้ เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยถ้าเกิดจากอะไรเกิดจากปุถุชนธรรมดานั่นเองเราหารู้ไหมว่าพุทธองค์สอนอะไรบ้าง คือเราไม่รู้จักตัวเองนั่นเองว่าพุทธองค์สอนอะไรบ้างพุทธองค์สอนให้เรารู้จักตัวเอง รู้จักตัวเราก่อนก็คืออะไรว่าเรารู้ว่าเรามีอะไรมาบ้าง เราเกิดมาเนี่ยมันมีอะไรมาบ้างเนี่ยเรายังแทบไม่รู้เลยว่าเอ๊ะเราเกิดมาได้ยังไง เราเกิดมาทำไม เกิดมาแล้ว ทำอะไรบ้างตายแล้วจะไปไหนเราแทบไม่รู้เลยเราได้แต่เดาๆลางๆเลยเอ๊ะเกิดมาแล้วเป็นคนตายไปแล้วเดี๋ยวก็ต้องเป็นคนอีก เหมือนเกิดเป็นสัตว์ เดี๋ยวสัตว์ตายไปมันเกิดเป็นสัตว์อีกเราหารู้ว่าจริงๆเนี่ย ทำยังไงที่ได้เกิดเป็นคน และทำยังไงจะได้เกิดเป็นคนอีกเราไม่มีคำตอบที่ชัดเจนเลยเราก็แค่เดาเอาแล้วก็นึกๆเอาว่าเกิดเป็นคนมันก็ต้องเป็นคนอย่างนั้นตลอดชาติไม่ใช่พระองค์สอนว่าถ้าเกิดเป็นคนได้เนี่ยต้องมีกุศล งั้นเราจะรู้ได้ยังไงก็ต้องเข้าไปหาในคำสอนพุทธองค์ คำสอนพุทธองค์ก็อยู่ตรงไหนก็ที่พระไตรปิฎกนั่นเอง งั้นถึงเน้นว่าเราต้องรู้ให้ได้ว่าความลึกซึ้งของพระไตรปิฎกเนี่ยมียังไง มีประโยชน์จากเรายังไงเราต้องพึ่งพุทธบารมีอย่างเดียวเลยเกิดมาชาตินี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เป็นสิ่งที่สูงค่าที่สุดเลยที่เราจะพึ่งได้เรามาพึ่งความรู้ทางโลกมันก็ได้แค่แก้ปัญหาทางโลกแต่เราไม่สามารถแก้ปัญหาในสิ่งที่อยู่ข้างในจิตเราได้เลยพุทธองค์จึงสอนเรื่องข้างในเรานั่นเอง พุทธองค์ไม่สอนข้างนอกเลยสอนเรื่องข้างใน สอนเรื่องสิ่งที่ ว่าเป็นที่มาที่ไปยังไงสอนเรื่องเหตุนั่นเอง อยู่ที่ไหนคำสอนพระองค์ก็อยู่ที่พระไตรปิฎกพระไตรปิฎกจะบอกถึงเรื่องเหตุเลยว่าทำไมเป็นยังไงมายังไงและจะไปยังไง อธิบายละเอียด ทุกขั้นตอน อย่างพระไตรปิฎกเนี่ยมีอะไรบ้าง พระไตรปิฎกก็มีถึง 84,000 พระธรรมขันธ์อันนี้คงจะคุ้นหูกันแล้วว่า 84,000 ธรรมขันธ์เนี่ย ดูรายการทีวีต่างๆเนี่ยก็ยังเคยได้ยินเคยได้เห็นตัวเลขนี้ทำไมถึงมีตั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ดูสิเยอะขนาดไหน 84,000 พระธรรมขันธ์เชียว ถึงพระองค์เนี่ยตรัสรู้มาเนี่ยใช้เวลายาวนานมากถึงจะเกิดข้อสอนขึ้นมาสักคำหนึ่ง และมีข้อสอนถึง 80,000 ที่ธรรมขันธ์เนี่ยใช้เวลายาวนานขนาดไหน20 อสงไขยกำไรแสนกัป ซึ่งเป็นหน่วยนับที่ไม่มีหน่วยนับได้เลยยาวนานมากๆพระองค์ เกิดมาแล้วไม่รู้กี่ชาติอย่างน้อยเนี่ยเป็นบำเพ็ญมาเนี่ย550 ชาติเกิดมาเป็นทุกภพทุกภูมิเลยเป็นสัตว์ต่างๆเป็นเทวดาเป็นพรหมเนี่ย เกิดมาคือพระองค์ทดลองมาหมดแล้วเกิดมาหมดแล้วว่าแต่ละภูมิแต่ละภพชาติเนี่ยมันมีอะไรบ้างมีส่วนประกอบยังไงทำยังไงที่ได้เกิดเป็นคนทำยังไงเกิดเป็นสัตว์ทำยังไงเกิดเป็น ได้เป็นเทวดาได้เป็นพรหม พระองค์เป็นมาทุกอย่างแล้วถึงมาสอนเราได้ว่าอ๋อที่เป็นคนได้เพราะอย่างนี้เป็นสัตว์เพราะอะไร เป็นเทวดาเพราะอะไรเป็นพรหมเพราะอะไร คือพระองค์ได้พิสูจน์มาหมดแล้วก็คือช่วงที่บำเพ็ญนั่นเอง บันทึกมาหมดในจิตก็คือก่อนที่จะเป็น พระโพธิสัตว์ได้เนี่ย จะต้องอธิษฐานมาก่อนเลยว่าในจิตเนี่ยอธิษฐานมาถึงเท่าไหร่เท่าไหร่ อย่าง พุทธเจ้าเนี่ยมีกี่ประเภทอันนี้ก็เป็นความรู้คร่าวๆว่าเราจะได้รู้ว่าทำไมพระองค์ถึงใช้เวลายาวนานมากอย่างพุทธเจ้าเนี่ยเราก็ไม่เคยรู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีกี่ประเภท ถ้าไปถาม คนทั่วไปเนี่ยก็คงมีประเภทเดียวพระพุทธเจ้าเกิดมาก็ได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้า แต่นี้จะให้ความรู้ใหม่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีถึง3ประเภท เพราะอะไรเวลาเรากราบพระเห็นไหมทำไมถึงนะโมตัสสะ3ครั้ง ทำไมครั้งเดียวไม่ได้ เอ๊ะมันไม่ต้องซ้ำๆกันมันก็ซ้ำกันนะโมตัสสะเนี่ยทำไมต้อง3ครั้ง3ครั้งคือเรากราบพระพุทธเจ้า3ประเภทนั่นเอง บางคนบอกว่านะโมตัสสะก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้ลงโยมลงไปแปลเนี่ยนะโมตัสสะ ทำไมไม่นะโมตัสสะครั้งแรกใช่ไหมแล้วก็นะโมธัมมะนะโมสังฆะอะไรใช่ไหมถ้าบอกพระพุทธธรรมพระสงฆ์จริงคือนะโมตัสสะคือ ตัสสะคือพระพุทธองค์เนี่ยตถาคตเนี่ย คือเราทำนอบน้อมพระตถาคตที่ บรรลุธรรมนั่นเอง ก็คือเรากราบพระพุทธเจ้า3ประเภทมีอะไรบ้างประเภทที่1ก็คือปัญญาธิกะ คือยุคเราเนี่ยเขาเรียกพระพุทธเจ้าปัญญาธิกะ ใช้เวลา บำเพ็ญถึง20อสงไขยกำไรแสนกัป ยาวนานมากอสงไขยนี่ก็ ถ้านับเป็นตัวเลขเขาบอกว่าตัวเลขเนี่ย เป็นตั้งเลข1เสร็จก็เลข0อีก140ล้านตัวต่อเข้าไปไม่รู้กี่รอบโลกจะครบ เนี่ยตัวยาวนานมาก20อสงไขย คือปรารถนาในใจเนี่ย7อสงไขย สร้างบารมี9อสงไขย พอได้รับพยากรณ์เนี่ยคือได้รับพยากรณ์จาก พระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งเนี่ยก็บำเพ็ญมาอีก4อสงไขยเนี่ย20อสงไขยเลย พุทธเจ้ายุคหลังเขาเรียกปัญญาธิกะ แล้วก็พุทธเจ้าสัทธาธิกะ อันนี้ใช้เวลา บำเพ็ญถึง40อสงไขย2เท่าเลยนะยาวนานมาก ถึงบอกว่าพุทธเจ้าแต่พระองค์มาตรัสรู้เนี่ยต้องบำเพ็ญมายาวนานถึงจะตรัสรู้ได้ ธรรมะที่แต่ละพุทธองค์มาตรัสรู้เนี่ยมีคุณค่ามากก็คือเป็นกุศลทั้งนั้นเลย และพุทธเจ้าประเภทที่3คือประเภทวิริยาธิกะ ใช้เวลาบำเพ็ญบารมีเนี่ย ถึง80อสงไขย กำไรแสนกัป อันนี้ยาวนานที่สุดเลย อย่างพุทธเจ้าประเภทวิริยาธิกะเนี่ยก็คือพระศรีอริยเมตไตร ที่จะมาบังเกิดเป็นพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าเนี่ย องค์ต่อไปนั่นเอง เนี่ยถึงว่า80อสงไขยไม่รู้อีกเท่าไหร่ยาวนานมากจะ ถ้าศาสนาเราดับไป 5,000 ปีเนี่ย ต่อจากนั้นอีกไม่รู้อีกหนึ่งก็เรียกว่าหนึ่งพุทธันดรเนี่ยยาวนานมาก ถ้าเราจะปรารถนาไปเป็น เกิดยุคพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยขอให้ลืมไปเลยว่า เพราะตอนนี้เนี่ย พระศรีเมตไตรเนี่ยบริวารท่านเนี่ย ท่านลอยอยู่แล้วในชั้นพรหมเพราะคนที่จะมาเกิดยุคพระศรีอริยเมตไตรได้เนี่ยจะต้องเป็นพรหมชั้นทุติยฌานขึ้นไป คือคนที่ ตอนนี้ท่านรออยู่กันหมดแล้วเขาคือบำเพ็ญมาร่วมสายเดียวกับท่านนั่นเองถ้าเราจะปรารถนาเนี่ยคงยาวนานมาก เราปรารถนาอะไรตอนนี้ปรารถนาแค่อยากรู้ธรรมะพุทธองค์เนี่ยเบื้องต้นก่อนเลย ง่ายๆเลยที่โยมจะ สร้างไงให้เกิดเป็นคนก่อน ตอนนี้ถึงจะได้ไม่ได้เนี่ยเป็นเรื่องหลังเลยตอนนี้โยมยังไม่ต้องปรารถนาอย่างนั้นเพราะว่ายุคพระยุคพระศรีอานเนี่ยเกิดมาปุ๊บเนี่ย ไม่ต้องทำมาหากินอะไร นึกอยากจะได้อะไรเนี่ยไปที่ต้นไม้กระบะพฤกษ์เสร็จ ปรารถนาอะไรเนี่ยได้ทันทีนี่เกิดจากอะไรเพราะว่าเป็นทำบำเพ็ญมายาวนานเนี่ยคือมีบุญเสมอกันทุกคนหน้าตาเหมือนกัน มีกุศลเท่ากัน ก็คือบำเพ็ญมาจน ก็เรียกว่าได้ถึงฌานทุติยฌานนี่เป็นพรหมเนี่ยรออยู่แล้วข้างบน งั้นเราจะทำยังไงให้มีกุศลอย่างนี้เราก็ต้องรู้พระองค์สอนอะไรพระองค์สอน ให้หมดเลยทุกอย่างเลยว่าจะเกิดเป็นคนได้ยังไงจะเกิดเป็นพรหมได้ยังไง อย่างเบื้องต้นเนี่ยโยมก็ต้องรู้เรื่องพระไตรปิฎกก่อน มีถึง 80,000 ธรรมขันธ์เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็มีพระวินัย 21,000 พระธรรมขันธ์ ซึ่งแยกเป็นคัมภีร์ได้ถึง 5 คัมภีร์ พระวินัยคืออะไร พระวินัยปิฎกก็คือว่าด้วย หลักเกณฑ์ข้อประพฤติของพระภิกษุ ภิกขุณีสามเณรสามเณรีสิกขามนาอุบาสกอุบาสิกา ที่รู้กันก็คือเรื่องของศีลนั่นเอง จัดเป็นรากฐานเบื้องต้นเลยของพุทธศาสนา เพราะว่าพุทธศาสนาจะดำรงอยู่ได้นานหรือไม่นานเนี่ยขึ้นอยู่กับการรักษาพระวินัยนั่นเอง ของพุทธบริษัทสี่ เป็นหน้าที่หลักเลยนะของพุทธบริษัทที่ต้องรู้ เข้าใจพระวินัย และควรประพฤติตามพระวินัยที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้แล้ว ถ้าเราได้ทำตามเนี่ยบุญกุศลเกิดขึ้นทันที บุญกุศลมากน้อยเนี่ยอยู่ที่พระวินัยนั่นเอง เป็นตัวชี้ว่าถ้าโยมทำถูกต้องเนี่ย ตัดสินได้เลยว่าได้บุญมากแน่ ได้บุญน้อยหรือไม่ได้บุญเลยติดลบก็คือลงอบายภูมิถ้าเราทำละเมิดพระธรรมวินัย นั้นชาวพุทธต้องดำรงรักษาพระวินัยไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถึงแม้มันจะยากมันจะวุ่นวายมันจะยุ่งยากเนี่ย แต่พระองค์ได้บัญญัติไว้แล้วพระองค์เห็นแล้วว่าทำไมถึงต้องบัญญัติอย่างนี้ มีเหตุมีผลทั้งหมดถ้าเราละเมิดธรรมวินัยเนี่ย ทำให้ศาสนาเราเนี่ยหย่อนยานลงเนี่ยบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมต้องไปเคร่งมากยุคนี้มันปรับเปลี่ยนได้พระวินัยเนี่ย น่าจะยุคถ้าจะทันสมัยน่าจะปรับเปลี่ยนกันบ้าง หารู้ว่านั่นแหละมันเกิดจากอะไรเกิดจากอกุศลจิตเราไปบอกว่าเอาความรู้สึกทางโลกเอาความรู้สึกของปุถุชนที่มีกิเลสเอง ว่ามันยุ่งยากหารู้ว่าที่พระองค์บัญญัติทุกคำเนี่ยพระองค์ตรองมาแล้วที่บอก ทดลองมาแล้วไม่รู้กี่แสนชาตินั่นเองว่าทำไมต้องบัญญัติอย่างนี้บัญญัติเพื่ออะไรว่าทุกคนที่ทำตามพระธรรมวินัยเนี่ยบรรลุธรรมหมดพระวินัยนี่คือกรอบ เป็นเหมือนกฎเกณฑ์ที่จะว่าจะเกิดเป็นคนจะบรรลุธรรมเนี่ยต้องทำตามกฎเกณฑ์นี้ถ้านอกกฎเกณฑ์นี้คืออะไรผลก็คืออกุศลนั่นเอง มันเหมือนเราอยู่ในหมู่คนหมู่มากหรือเราเป็นทหาร เราก็ต้องมีกฎของทหาร เรามีเป็นตำรวจก็ต้องมีกฎวินัยของตำรวจ ถ้าโยมเป็นทหารและโยมไม่อยู่ในกฎของทหารเนี่ย แล้วกองทัพจะอยู่ได้ไหมเช่นกันถ้าโยมเกิดเป็นคนโยมเกิดเป็นชาวพุทธ และโยมละเมิดกฎของชาวพุทธ ผลของโยมก็คืออะไรก็คือโยมก็ ไม่ใช่ชาวพุทธนั่นเองก็ต้องออกไปจากชาวพุทธที่ถูกเหวี่ยงออกไปนั่นเองเพราะว่าอย่าง